สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับการสปอยซีรีส์เรื่อง Brainworks สืบสมองจอคดีเดือด และนี่คือตอนที่ 7 ของซีรีส์นี้ หลังคลิปการตกลงราคากับเด็กหญิงมัธยมชวนสงสัยถูกเปิดในพิธีมอบรางวัลตำรวจดีเด่นของนักสืบกึม คนในงานก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ใหญ่ สาวหัวหน้าทีมกับอดีตภรรยาของเขายังคิดไปแบบนั้น หัวหน้าใหญ่เข้าไปสะกิดว่านักสืบควรพูดอะไรสักอย่างได้แล้ว เขาเลยอธิบายไปแบบเก๊ๆกังๆว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ในคลิปเป็นการแฝงตัวจับเด็กที่เป็นคนต้มตุ๋นในโรงเรียนม.ปลาย เพื่อนร่วมงานเขารู้เรื่องนี้กันดี แต่พวกตำรวจในตอนนั้นไม่มีใครอยู่ช่วยยืนยันให้ ที่เหลือก็มีแต่คนไม่รู้เรื่องกันทั้งนั้น มันเลยดูฟังไม่ขึ้น ในห้องมีแต่เสียงตั้งคำถามและคิดว่าเป็นเรื่องโกหก ตอนนี้ไม่มีใครเชื่อนักสืบกึมของเราเลย พวกนักข่าวก็เริ่มจี้ถามเขาแล้วด้วย ตอนนี้เขาถูกกดดันให้บอกชื่อของเด็กหญิงที่อยู่ในคลิปอย่างหนัก แต่เขายืนยันด้วยจริยธรรมว่าจะไม่เปิดเผยชื่อของเด็กเพื่อการเอาตัวรอด แล้วสาวสวยคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นมาในห้อง เธอโพร่งชื่อของเด็กคนนั้นออกมา แล้วบอกว่านั่นคือชื่อของตัวเธอเอง เธอเปิดเผยว่าเคยหาเงินด้วยการหลอกคนแก่ นักสืบกึมเคยจับกุมเธอจริงเมื่อหลายปีก่อนตามคลิปนี้ ในวันนั้นนักสืบบอกว่าเธอไม่ได้ทำผิดอะไร ที่ผิดน่ะคือพวกหัวงูที่อยากหลับนอนกับเด็กสาวอย่างเธอ แล้วก็ไอ้พวกผู้ชายที่หลอกให้เธอมาหาเงินต่างหาก โลกนี้ยังมีคนที่ห่วงใยเธออยู่นะ ไม่อยากให้คิดว่าผู้ชายทุกคนเลวเหมือนไอ้พวกนี้ แล้วนักสืบก็ก้มหัวขอโทษเธอแทนไอ้พวกนี้เฉยเลย เธอยังบอกอีกว่านักสืบกึมคือผู้ชายคนแรกที่ปฏิบัติกับเธออย่างเป็นมนุษย์จริงๆ ถ้าเขาต้องมาเดือดร้อนเพราะเธอ เธอก็ไม่สนใจหรอกอดีตแบบนั้นน่ะ ก่อนจะหันไปบอกนักสืบว่า ตอนนี้เธอมีชีวิตที่ดีแล้วนะ และมอบดอกไม้แสดงความยินดีที่เขาได้รางวัลในวันนี้ไป กลายเป็นเรื่องราวสุดน่าประทับใจ ที่นอกจากจะล้างมลทินนักสืบได้แล้ว ยังช่วยให้ชื่อเสียงเขาดียิ่งขึ้นไปอีก เสียงปรบมือชื่นชมนักสืบดังสนั่นห้อง และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่นักประสาทชินต้องพ่ายแพ้ให้กับความเข้าใจผิดเพราะหวังแก้แค้นนักสืบไป ส่วนนักสืบนั้นได้ไปกินเลี้ยงกับคนใกล้ชิดด้วยงบของผู้กำกับ อดีตภรรยาที่ตามมาด้วยเอาใจเขาใหญ่จนสาวหัวหน้าทีมได้แต่มองบนไป แต่เธอก็ได้ช่วยรับแก้วดื่มแทนนักสืบไปเหมือนกัน ตอนที่เมาแออยู่ในห้องน้ำ อดีตภรรยานักสืบก็ตามไปดัก เกิดการปะทะคารมกันเล็กน้อย นักสืบที่เมาอยู่คนเดียวข้างนอกก็เรียกนักประสาทมาคุยด้วย นักสืบรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นคนเอาคลิปนั้นไปเปิดในงานพิธีจนเกือบซวย รู้แล้วว่าจะบทขยี้แบบที่เคยบอกน่ะ แต่ช่วยเลิกใช้วิธีสกปรกที่ถ้าเด็กคนนั้นไม่มาแสดงตัวเขาคงต้องขายหน้าไปแล้ว แต่นักประสาทก็บอกว่านั่นแหละสิ่งที่เขาต้องการ ผลคือโดนตำรวจเมาตรงหน้าคว้าคอเสื้อไปต่อย แต่มีเหลือที่นักประสาทจะยอมโดนฝ่ายเดียว กลายเป็นการชกต่อยกันไปแบบงงๆ แต่ที่งงยิ่งกว่า คือจู่ๆนักสืบก็แยกตัวไปช่วยคุณยายข้างถนนอย่างกระทันหัน จนนักประสาทสงสัยว่าสมองอีกฝ่ายนี่มันเป็นยังไงกันเนี่ย เช้าวันรุ่งขึ้น หลังอดีตภรรยาทำอาหารให้ลูกสาวแล้ว ก็ดูตื่นเต้นกับการเห็นลูกสั่ง AI สาวอัจฉริยะให้ช่วยเปิดวิดีโอ YouTube เล่นในทีวี ก่อนจะถามลูกว่าเมื่อคืนนักสืบหายไปไหนเสียนาน พอรู้ว่าไม่ได้อยู่กับหญิงอื่นก็สบายใจขึ้นเป็นกอง ส่วนตัวนักสืบตื่นมาแล้วก็ไม่ได้กินอาหารเช้าที่เธอทำให้ แต่ไปสถานีตำรวจทันที นักสืบเจอชายคนหนึ่งเดินงงอยู่ พอรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังตามหาภรรยาที่หายตัวไปก็ช่วยพาไปแจ้งความ เขาคนนั้นเชื่อว่าภรรยาตัวเองถูกทำร้าย และบอกว่ารู้ตัวคนที่ทำร้ายด้วย มันคือ AI สาว นักสืบถึงกับงงเต็ก ฮะ ไอตัวตนเสมือนที่ใช้สั่งเปิดปิดทีวีนั่นนะ มันจะออกมาทำร้ายใครได้เนี่ย ชายคนนั้นยังบอกอีกว่า AI นี่กำลังเดินไปเดินมาอยู่ในบ้าน แล้วที่ AI ทำร้ายภรรยาตนไป ก็เพราะความรักที่มีต่อเขาอีก นักสืบเอาเรื่องนี้โทรไปปรึกษานักประสาทแต่คราวนี้อีกฝ่ายแค่แนะนำให้ไปดูที่บ้านของชายคนนั้นไม่ได้ตามไปด้วยกันเหมือนทุกทีนักสืบเลยคิดว่าตัวเองโดนงอนจากเรื่องชกต่อยเมื่อคราวก่อนแล้วนักประสาทวางสายไปป้าเขาก็เริ่มกล่อมให้เลิกขุดเรื่องมาโจมตีนักสืบได้แล้วอาจเคยโดนอีกฝ่ายทำร้ายมาก็จริงแต่เจ้าตัวก็ไม่ใช่คนไม่ดีนะสัญชาตญาณสมองวัยกลางคนมันบอกเธอแบบนั้นแต่นักประสาทแย้งว่าจะเป็นคนยังไงเขาก็ต้องได้เห็นด้วยตาตัวเองค้นลงไปให้ลึกถึงสมองของอีกฝ่ายเลย ด้านนักสืบเดินทางไปหาชายที่เจอกันในสถานีเมื่อคราวก่อนแต่ถูกปฏิเสธตั้งแต่คุยกันผ่านอินเตอร์โฟนหน้าคอนโดจึงตัดสินใจเข้าไปดูด้วยตัวเองได้รู้จากเพื่อนบ้านว่าเขาคนนี้เคยไล่ภรรยาตัวเองออกไปอยู่ข้างนอกและยังเคยทะเลาะกันรุนแรงอีกนักสืบสังหรณ์ใจแปลกๆเลยอาศัยจังหวะค้นห้องอีกฝ่ายจนพบภรรยาที่กำลังหมดสติแต่อีกฝ่ายกลับบอกว่านั่นเป็น AI สาวที่สวมรอยมาเป็นภรรยาเขาต่างหากเมื่อภรรยาได้สติก็บอกว่าสามีพยายามจะฆ่าเธอชายคนนั้นรีบพุ่งเข้าไปหาอีกฝ่ายแต่ก็ถูกนักสืบจับใส่กุญแจมือทันที นักสืบนำคดีนี้มาสรุปให้ทีมประสาทวิทยาสามีภรรยาคู่นี้มีลูกสาวอยู่โรงเรียนประจำไม่เคยมีประวัติการใช้ความรุนแรงในครอบครัวตรวจสารเสพติดก็ไม่พบ นักประสาทฟันธงว่าสามีน่ะป่วยแน่ระหว่างการสอบสวนนักประสาทอยู่ถามด้วยกันกับนักสืบอีกฝ่ายว่าทำร้าย AI สาวคนนั้นเพราะขาดสติหลังถามว่าทำอะไรภรรยาเข้าไปแต่ก็ต้องซ่อนเอาไว้เพราะกลัวนักสืบเห็นว่าทำร้ายอีกฝ่ายนักประสาทสังเกตภาษากายสามีคนนั้นที่เอาแต่จับหูจับจมูกว่ากำลังโกหกอยู่ร่างกายที่บรรเทาความรู้สึกกังวลด้วยการส่งเลือดไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญจนรู้สึกคันขึ้นมาสามีคงมีเหตุผลอื่นที่ทำร้าย AI ไป ในโรงพยาบาลที่ภรรยาถูกส่งตัวไปรักษาสาวหัวหน้าทีมได้รู้จากภรรยาว่าสามีคนนี้หลงรัก AI สาวนั้นและนอกใจเธออยู่พอสามีเข้าใจผิดแบบนี้ก็กลายเป็นว่าสามีกำลังตกหลุมรักเธอที่โดนเข้าใจเป็น AI นั้นไปถึงกับกลับมามีเพศสัมพันธ์กับเธอในรอบหลายปีด้านสามียอมรับในห้องสอบสวนว่าเขาตื่นเต้นที่ได้ใช้ชีวิตกับ AI นี้แต่เพราะ AI ขู่จะเอาเรื่องความสัมพันธ์ไปบอกภรรยาเลยกลายเป็นที่มาของการทำร้ายในตอนนั้นส่วนภรรยาก็บอกสาวหัวหน้าว่าพูดแบบนั้นไปด้วยความเสียใจที่ถูกอีกฝ่ายนอกใจตัวเอง นักประสาทกลับมาบอกสมาชิกที่เหลือว่าสามีคนนี้ป่วยเป็นโรคคะกราสอาการหลงผิดคิดว่าคนใกล้ชิดเป็นตัวปลอมคนอื่นในสมองคนเราจะมีส่วนต่างๆจากการแรงกระตุ้นจากภายนอกแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้สมองส่วนจดจำใบหน้าขาดการเชื่อมต่อกับส่วนจัดการความรู้สึกใบหน้าไปกรณีสามีคนนี้เห็นหน้าภรรยาแล้วขาดความเชื่อมโยงกับความรักและอารมณ์จนรู้สึกว่าภรรยาเป็นคนแปลกหน้าและสมองก็สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อจัดการความรู้สึกสับสนกลายเป็นเข้าใจว่าภรรยาที่ตัวเองไม่มีความรู้สึกให้เป็นตัวปลอมที่มาขโมยภรรยาไปแต่ทำไมถึงเป็น AI สาวนี่คงต้องไปหาคำตอบกันอีกที หลังส่งตัวสามีคนนี้ไปตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลป้าของนักประสาทวินิจฉัยให้ฝ่ายภรรยารู้ว่ามันมีสาเหตุจากหลอดเลือดโป่งพองที่ศีรษะอาจเคยบาดเจ็บมาก่อนแล้วภรรยาก็นึกขึ้นได้ว่าอีกฝ่ายเคยล้มหัวฟาดพื้นไปเมื่อไม่นานมานี้ระหว่างที่สองคู่หูรอกันอยู่ข้างนอกจู่ๆนักประสาทก็หาเรื่องเอานักสืบมาสแกนสมองอ้างว่าเรื่องไซโคพาธที่ค้นคว้ามันต้องมีสมองตัวอย่างไว้เทียบนี่เป็นการพัฒนาวงการประสาทของเกาหลีเลยนะแต่จริงๆแค่อยากทำความเข้าใจสมองของนักสืบคนดีคนนี้ซะมากกว่าจากนี้คงต้องรอดูผลกันอีกที หลังจากนั้นนักสืบก็พาภรรยาไปเซ็นใบยอมความ เพื่อให้สามีเธอไม่ต้องรับโทษทางอาญา นักสืบบอกว่าตนทำตามหน้าที่ แต่ภรรยาเจอเรื่องแปลกแบบนี้เข้าไปไม่รู้จะปลอบยังไงเลย นักประสาทช่วยอธิบายว่าผู้ป่วยโรคคากราจะแสดงอาการกับคนที่ผูกพันด้วยเท่านั้น นั่นแปลว่าจริงๆสามีรู้สึกผูกพันกับเธอมากนะ แต่ทำไมถึงอยากมีเพศสัมพันธ์กับตัวตนปลอมมากกว่านี่ คงต้องไปถามคลินิกครอบครัว ภรรยาอยากเข้าใจสามีตัวเองเรื่องหลังมากๆ แต่โดนนักประสาทแทงสวนไปว่ามันต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้อีกฝ่ายบ้าง ทำเอาโดนทักว่านักประสาทนี่ยังไม่ได้แต่งงานสินะ เขาก็บอกว่าสำหรับตัวเองการแต่งงานมันคือพันธนาการที่มีคำว่ารักมาบังหน้า แต่ถึงอย่างนั้นก็รู้วิธีที่จะรู้ความรู้สึกสามีเธอนะ ลองกลับไปสวมบทเป็น AI สาวถามเจ้าตัวดูสิ ก่อนที่สามีคนนี้จะเข้ารับการผ่าตัด ฝ่ายภรรยาก็ลองทำตามวิธีที่นักประสาทบอกจริงๆ เลยได้รู้ว่าทุกครั้งที่อีกฝ่ายมีความคิดอยากร่วมเตียงด้วย แล้วถูกเธอพูดถึงเรื่องเงินกับลูกนั้น มันทำให้เขารู้สึกละอายใจที่ต้องการความรักจากคนที่เหนื่อยล้าขนาดนี้ รู้ว่าอีกฝ่ายเหนื่อยกับการเลี้ยงลูกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังเหงา แล้ว AI สาวที่ได้เห็นหน้ากันบ่อยกว่าภรรยาก็ช่วยเติมเต็มมันได้ เมื่อภรรยาในคราบ AI สาวถามสามีตัวเองว่าเขารักเธอไหม หากต้องเลือกระหว่าง AI กับภรรยาจะเลือกใคร สามีก็ยืนยันว่าภรรยาคนนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาก่อนจะขอโทษ AI ไป หลังการผ่าตัดสมองผ่านไปแล้ว สามีก็ดูดีใจที่ได้เห็นภรรยาตัวเองกลับมาจริงๆ ภรรยาคนนั้นโทรมาแจ้งผลกับนักสืบในภายหลัง หัวหน้าสาวยังคงไม่เข้าใจฝ่ายสามีว่าถ้ารักภรรยาขนาดนั้นอยู่แล้วจะมีใจให้คนอื่นทำไมแต่แรก นักประสาทอธิบายว่ามันเป็นไปได้นะ สมองคนเรามีการพัฒนาระบบหาคู่เอาไว้ถึง3แบบ ความต้องการทางเพศ ความโรแมนติก และความผูกพัน แต่ไอ้3แบบเนี่ยมันดันแยกกันได้ ไม่ได้เชื่อมโยงกับคนคนเดียว นักสืบบอกว่าเข้าใจอดีตภรรยาขึ้นมาบ้างเลย แต่ยังไงก็อภัยให้ไม่ได้เพราะสาวหัวหน้าอวยพรให้ได้เจอคนดีๆในสักวัน นักสืบก็ว่าไม่เอาแล้วล่ะคนแบบนั้นน่ะ ความรักคือสงครามที่จบลงด้วยโศกนาฏกรรม ก่อนจะหันไปถามนักประสาทว่าความรักในตัวอีกฝ่ายที่มันเคยทำงานกับเขาบ้างหรือเปล่า เจ้าตัวก็บอกว่ามี แต่ไม่ต้องมายุ่ง นักสืบไม่เชื่อ บอกว่าดูก็รู้แล้ว ดวงตามีรักน่ะมันดูกันออก แต่นักประสาทมองว่านั่นมันไร้สาระ หลังจากนักประสาทชินถามหาผลการสแกนสมองนักสืบและวางสายจากคุณป้าไป เธอก็หันไปคุยกับหัวหน้าศูนย์วิจัยถึงพัฒนาการที่ดีขึ้นของนักประสาทหลังทำงานกับตำรวจ อาจเป็นเพราะได้ห่างจากการแข่งขันและได้อยู่กับคนที่ทำให้สบายใจ เจ้าตัวไม่ได้ตามจับคนร้ายเพื่อล้างภาพลักษณ์หรอก มันมาจากใจของเขาเอง ป้ามองซีดีผลสแกนนักสืบและบอกว่าจริงๆนักประสาทชินอาจไม่ได้ต้องการการวิจัย แต่ต้องการเข้าถึงโลกมากกว่า แล้วป้าของนักประสาทก็นำผลการสแกนสมองนักสืบมารายงานหลาน โครงสร้างสมองนักสืบเป็นคนที่เห็นแก่คนอื่นมากจริงๆ แล้วอะมิกดาลายังอ่อนไหวกับความหวาดกลัวได้ง่าย สัมผัสความกลัวของคนอื่นได้อย่างรวดเร็ว เลยชอบช่วยเหลือคนอื่นแบบไม่รู้ตัว นี่มันสมองของคนดีชัดๆ แต่ข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้ทำให้นักประสาทยอมแพ้กับการแก้แค้นของตัวเองเลย ดันคิดขึ้นมาว่าต้องปรับแผนใหม่สำหรับสมองของคนดีแบบนี้โดยเฉพาะอีกต่างหาก แล้วที่สถานีตำรวจในวันรุ่งขึ้น นักประสาทชินของเราก็บอกกับทุกคนในทีมประสาทวิทยาว่าเขาจะไม่ได้มาอยู่เป็นที่ปรึกษาให้ทีมนี้แล้ว เพราะยุ่งมาก ไปหาคนมาแทนนะทำเอาทุกคนงงตาแตก นักสืบวิ่งตามไปถามว่ามันเป็นเพราะตัวเองเหรอ แต่ระหว่างการโต้เถียงกับนักประสาท สามีจากคดีก่อนหน้านี้ที่เพิ่งได้รับการผ่าตัดไป ก็ถือถ้วยรางวัลเปื้อนเลือดเข้ามาสารภาพกับทั้งสองว่าเขาฆ่าคนตายไปแล้ว นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย และตอนที่ 7 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ